ของเรามาโดยตลอดนั่นก็คือมะขามหวานนั่นเองเออเป็นยังไงครับพี่เค้กพูดถึงงานเกษตรแฟร์ของเราก็ต้องพูดถึงมะขามหวานนะเรามีขายทุกปีเลยนะครับหรือว่าจะเป็นหอมและก็กระเทียมก็มีเช่นเดียวกันครับอยู่ที่โซน K นะเชื่อว่าด้วยอร่อยครับ ขออนุญาตขายเป็นมะขามหวานนะเพราะมะขามหวานของเรานะครับมาจากสวนจากเกษตรกรครับที่มาจำหน่ายทุกท่านในงานของเราครับซึ่งก็จะที่สุดครับทุกท่านอย่างที่โซนนี้ครับและนอกจากนี้ครับยังมีสินค้าจากสวนจากเกษตรกรครับประเภทผลไม้ตามฤดูกาลครับไม่ว่าจะเป็นหอมหรือกระเทียมก็นี่เลยอยู่ที่โซน E ของเราครับและต่อจากโซน E เนี่ยจะไปถึงที่โซนอะไรครับพี่เค้กครับ
ต่อจากโซน E ตามมาติดๆเลยค่ะ ก็จะเป็นโซน H ค่ะ นวัตกรรมงานวิจัย เป็นโดมที่ติดแอร์นะคะทุกท่านตั้งอยู่บริเวณแยกสระว่ายน้ำจุฬาภรณ์ถึงหน้าอาคารจักรพันธ์เพ็ญสิริค่ะ ซึ่งแบ่งย่อยออกเป็นสองช่วงค่ะ คือ เอช หนึ่ง เป็นพื้นที่สำหรับการจัดแสดงผลงานวิจัย ผลงานนวัตกรรมต่างๆ ของมหาวิทยาลัย Kasetsart ที่ได้คัดเลือกมาให้ท่านที่ได้สนใจเข้ามาชม และสามารถสอบถามรายละเอียดโดยตรงได้ กับเจ้าของผลงานนักวิจัยได้ภายในงานค่ะ รวมถึงชมการแสดงสาธิตผลงานวิจัยและนวัตกรรมภายในโซน เอช หนึ่ง ได้อีกด้วย และในช่วงที่สองก็จะเป็นโดมของ เอช สอง ค่ะ จะเป็นพื้นที่ออกร้านของสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศประกอบด้วยสถาน
ตรง แล้วก็ไปถึงอีกสองโดมสองโดม
เอกอัครราชทูตสิบห้าแห่ง และหน่วยงานความร่วมมือระหว่างองค์กร ความร่วมมือทางวิชาการต่างๆ ห้าแห่ง การออกร้านจากโรงเรียนสาธิตของมหาวิทยาลัย Kasetsart ร้านค้าจากโรงเรียนราชวงศ์ และผลงานวิชาการจากคณะต่างๆของมหาวิทยาลัย Kasetsart ต่อจากโซน H ค่ะ โดมติดแอร์เดินตรงก็จะมาถึงโซน J เลยค่ะ
ใช่แล้วครับซึ่งโซน J ของเราครับชื่อโซนก็คือของดีทั่วไทยส่งใจถึงมือครับก็จะตั้งอยู่ที่บริเวณนะครับด้านหน้าอาคารศูนย์เรียนรวมสี่นะครับหรือว่าสรสี่ของเรานั่นเองครับมาจนถึงบริเวณคณะเกษตรนะครับแยกถนนชูชาติกำเองครับในโซนนี้ครับประกอบด้วยร้านค้าจากหน่วยงานจากมหาวิทยาลัย Kasetsart ครับร้านจากหน่วยงานภาครัฐนะครับร้านขายสินค้าแฟรนไชส์ครับสินค้าแฟรนไชส์ครับเป็นสินค้าร้านค้าใน TikTok ครับหรือว่ามาแล้วมาที่นี่นะครับจากสินค้าแฟรนไชส์ของเรารวบรวมไว้ที่โซน J แล้วใครที่สนใจนะครับตามหาของอร่อยอร่อยของดังใน TikTok ครับเป็นร้านค้าแฟรนไชส์มาอยู่ที่โซน J เลยครับหรือว่าจะเป็นร้านค้านะครับที่ขายเป็นของชำพูดผ้าไหมครับผ้าไทยและเครื่องประดับครับเมื่อเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเราเดินต่อไปเรื่อยๆครับไปเจอสามแยกนะครับที่ท่านเลี้ยวขวาเนี่ยก็จะเข้าสู่โซน E ของเราครับแต่ถ้าเกิดว่าเดินตรงไปครับก็จะเข้าสู่โซน L ของเรานั่นเองครับ
ค่ะไปกันต่อกันที่อีกโซนหนึ่งโซน L นะ นี่เป็นโซนที่น่าสนใจไม่แพ้กัน สร้างสรรค์เรื่องงานดีค่ะ อยู่ที่บริเวณคณะเกษตรแยกถนนชูชาติกัมพูไปจนถึงพุทธเกษตรค่ะ โดยในโซนนี้นะคะจะมีหน่วยงานพันธมิตรเพื่อเกษตรกร ร้านจากกรมราชทัณฑ์และร้านค้าต่างๆนำสินค้ามาวางจำหน่ายที่งานเกษตรแฟร์ค่ะ เรียกได้ว่าโซนนี้นะคะ ก็จะมีสินค้า ต่างๆมากมายอ่าที่เป็นร้านจากกรมราชทัณฑ์เองก็ดี รวมไปถึงเป็นพันธมิตรกับชาวเกษตรกรด้วย หากท่านใดที่แบบว่าเดินทางมาเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางได้ที่โซน L นะคะ สร้างสรรค์เรื่องงานดีนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับซึ่งนี่ก็คือโซนทั้งหมดในงานเกษตรแฟร์ของเราครับแต่ว่านอกจากนี้ครับพี่เค้กครับเราไม่ได้หมดเพียงแค่โซนนี้เท่านั้นเพราะว่าแน่นอนว่าเรายังมีอีกสองโซนครับที่ถือว่าเป็นแบบว่าจุดที่สามารถที่จะแวะเวียนไปได้นะครับนั่นก็คือศูนย์อาหารนะครับหรือว่า food court นั่นเองครับมีสองจุดด้วยกันครับเป็นร้านอาหารน่าทานนะครับก็จะอยู่บริเวณลานจอดรถข้างหอประชุมใหญ่นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือทางเข้าสำนักพิพิธภัณฑ์นั่นเองครับ
และไปกันต่อค่ะ อันนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่ถูกใจเด็กจิ๋วน้องๆหนูๆอย่างแน่นอน
อ่า
นั่นก็คือโซนสวนสนุกฟันปาร์คนั่นเองค่ะ จะมีกันถึง สี่ จุดเลยหนึ่ง
โอ้โห
คือลานจอดรถข้างหอประชุมใหญ่ ด้านในสำนักพิพิธภัณฑ์ หลังโซนนิสิตค่ะ และจุดสุดท้ายด้านข้างอาคารจักรพันธ์เพ็ญสิริค่ะ
ถือว่ามาครบเลยนะครับทั้ง สี่ จุดครับเป็นเครื่องเล่นและสวนสนุกนะครับใครมาเกษตรแฟร์อยากย้อนวันวานนะครับบรรยากาศน่ารักน่ารักสำหรับงานเกษตรแฟร์ของเราครับสามารถที่จะแวะเวียนไปเล่นสวนสนุกของเราได้เพราะว่าแม้จริงๆไหนที่บอกเพราะว่าแบบว่าอ่ะตอนที่สวนสนุกเป็นไงสไลเดอร์พี่เค้กเนี่ยเราอยู่มหาวิทยาลัยเราเป็นนิสิตแล้วแต่เรายังเล่นได้อยู่ใช่ไหม
เล่นได้แน่นอนค่ะ
เอ
เพราะว่าเครื่องเล่นต่างๆเขาไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศเลย
อ เราไปย้อนวันวานกันครับกับงานเกษตรแฟร์ของเราครับซึ่งงานเกษตรแฟร์ของเราครับวันนี้วันพฤหัสที่ หก กุมภาพันธ์แล้วครับพี่เคครับเรามีการเสวนาที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับพี่เค
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะอย่างที่บอกไปค่ะว่ากิจกรรมโซนต่างๆเนี่ยน่าสนใจแล้ว การเสวนาภายในหัวข้อต่างๆก็น่าสนใจไม่แพ้กัน มาเริ่มกันที่เสวนาแรกเลยค่ะเสวนาวันทอง
ซึ่งผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการเสวนาวันทองครึ่งทางสู่สุขภาพที่ดีครับ ไปกันต่อครับกับเสวนา Healthy Workspace ครับ รู้ทัน Office Syndrome ครับ ซึ่งเป็นนิทรรศการการผลิตนมกับ เค ยู Milk ครับ ผลิตภัณฑ์เสริมความแข็งแรงของกระดูกครับ มีการเล่นเกมนะครับ ตอบปัญหานะครับ เพื่อรับของที่ระลึกจากคณะแพทยศาสตร์ครับ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีครับ ซึ่งตอนนี้เริ่มแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับ ไปจนถึง สิบหกนาฬิกาสิบนาทีเลยครับ ณ บริเวณด้านหน้าและแถวชั้นหนึ่งอาคารและ บริการนะครับสำ และพัฒนาการเรียนรู้ตลอดไปนั่นเองครับ
ไปกันต่อนะคะ
ครับเราก็วางแผนจะอยู่ชั้นแบบนี้เลยองค์กรสาธิตการทำกรีดโยเกิร์ตรอบที่สามนะครับจากคณะอุตสาหกรรมเกษตรครับถือว่าเป็นแค่รอบแรกหรือรอบสองครับก็คือรอบที่สามแล้ว ที่สองกันเลยครับเป็นรอบที่สามครับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับณห้องปฏิบัติการ สามสี่หนึ่งสอง ชั้นสี่อาคารอุตสาหกรรมเกษตรสามครับถือว่าอะไรใหม่ๆมากๆเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นการสาธิตทำกรีดโยเกิร์ตซึ่งตอนนี้ก็เป็นอาหารที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพครับพี่เพชรครับซึ่งถือว่าเป็น